สวัสดีค่ะ รู้ไหมคะ ต้มยำกุ้งในประเทศไทยค่ะ รู้ไหมคะว่าต้มยำกุ้งในประเทศไทยเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไม ต้มยำกุ้งในประเทศไทยถึงต่างจากต้มยำกุ้งในอเมริกาในยุโรป เพราะว่าต้มยำกุ้งในประเทศไทยใส่เห็ดฟางค่ะ แต่ว่าต้มยำกุ้งในต่างประเทศเนี่ยเขาต้องใช้เห็ดชนิดอื่น เนื่องจากว่า เห็ดฟางเนี่ยค่ะซื้อมาตอนเช้าตอนเย็นก็จะเสียแล้วดังนั้นเราจึงไม่สามารถส่งออกเห็ดฟางได้เลยค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะยืดอายุเห็ดฟางเราก็ต้องเข้าใจเห็ดฟางก่อน เห็ดฟางเนี่ยค่ะยังเหมือนคนนะคะ แต่มีการหายใจใช้แก๊สออกซิเจน แล้วก็มีการหายใจออกคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ไอน้ำดังนั้นหากเราต้องการที่จะยืดอายุเห็ดฟาง เราจะต้องทำให้เกิดสภาวะจำศีลค่ะ สภาวะจำศีลก็คือการเก็บเห็ดฟางไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำแต่ก็ไม่ได้เย็นจนเกินไปนะคะไม่ได้แช่แข็งเพราะไม่งั้นจะเกิดอาการช้ำเย็นได้ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเก็บเห็ดฟางไว้ในที่ที่มีปริมาณแก๊สต่างๆที่เหมาะสมมีปริมาณแก๊สออกซิเจนที่น้อยกว่าข้างนอกแบบนี้ เพื่อที่ว่าจะได้ควบคุมอัตราการหายใจของเห็ดฟางให้มันน้อยลงทำให้ชราช้าลงค่ะ จากความรู้ตรงนี้ ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.อนงค์นาถ สมหวังธนโรจน์และทีมวิจัยได้พัฒนานวัตกรรมถุงพลาสติกชีวภาพเพื่อยืดอายุผักผลไม้ ได้สำเร็จแล้วโดยตรงถุงพลาสติกที่พัฒนาขึ้นนี้สามารถที่จะยืดอายุเห็ดฟางจาก1วันเป็น7วันค่ะ ดังนั้น ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะส่งออกเห็ดฟางไปทั่วโลกแล้วเราก็จะมีต้มยำกุ้งที่อร่อยเหมือนกันทั่วโลกแล้วค่ะ ถุงพลาสติกที่เราทำนะคะ คุณค่ะ ถุงพลาสติกที่เราทำนะคะนอกจากจะสามารถยืดอายุผักแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะยืดอายุผลไม้ได้ด้วย มะม่วงนะคะเป็นตัวอย่างหนึ่ง เนื่องจากว่ามะม่วงของประเทศไทยเราเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยถูกปากทั้งคนไทยและคนต่างชาติปีที่แล้วเรามีการส่งออกมะม่วงสดเป็นปริมาณถึง 44.4 ล้านกิโลกรัมมีมูลค่าถึง 1,200 ล้านบาท แต่ปัจจุบัน เราส่งออกมะม่วงโดยทางเครื่องบิน การส่งออกทางเครื่องบินเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่สูงแล้วก็มีการใช้เชื้อเพลิงที่ในปริมาณที่มากดังนั้นก็จะมีการปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นแก๊สเรือนกระจกทำให้มีผลต่อสภาวะแวดล้อม หากเราสามารถเปลี่ยนการขนส่งเป็นทางเรือได้เนี่ยเราก็จะช่วยสิ่งแวดล้อมของโลกได้นะคะ เนื่องจากว่า ตัวนวัตกรรมถุงพลาสติกชีวภาพเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะยืดอายุผักได้เนี่ยเราก็มีการปรับปรุงสูตรให้เหมาะกับมะม่วงแล้วก็สามารถที่จะยืดอายุมะม่วงได้มากกว่า 4 สัปดาห์ โดยเราได้มีการทดสอบไม่ว่าจะเป็นความแน่นเนื้อคุณค่าทางอาหารทั้งวิตามินซี ปริมาณแป้งปริมาณน้ำตาลและที่สำคัญที่สุดเรามีการชิมค่ะ จากการชิมเราพบว่าหลังจากที่เราเก็บมะม่วงไว้มากกว่า 4 สัปดาห์แล้วเนี่ยมะม่วงยังคงรสชาติความอร่อยแล้วก็พร้อมจะส่งออกแล้วค่ะ เราจะเห็นว่า ขอบคุณค่ะ เราจะเห็นว่าจาก นวัตกรรมของเรานี่นอกจากที่จะยืดอายุผักผลไม้สดเป็นทั้งต้นทั้งผลแล้วเรายังสามารถที่จะช่วยรักษาความสดความอร่อยของชุดอาหารได้อย่างเช่นชุดพร้อมปรุงชุดพร้อมทานนะคะที่เราเห็นในนี้คือชุดส้มตำชุดต้มยำเราสามารถรักษาความสดความอร่อยได้มากกว่า1สัปดาห์ค่ะซึ่งเหมาะกับชีวิตคนเมืองอย่างเรานะคะ นวัตกรรมที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนอกจากจะสามารถที่จะยืดอายุพืชผลสดแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะรักษาความอร่อยของ อาหารที่แปรรูปแล้วด้วยเช่นกัน อย่างเช่นกล้วยตาก กล้วยตากเนี่ยเป็นภูมิปัญญาของคนไทยในการที่จะรักษาคุณค่าทางอาหารและก็ความอร่อยของกล้วยเนื่องจากกล้วยเนี่ยมีอายุการเก็บรักษาที่สั้น ทางคุณจีรพรซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์กล้วยตากจีรพรต้องการที่จะสร้าง กล้วยตากที่เป็นเกรดพรีเมียมขึ้นมาโดยการที่จะใช้กล้วยออร์แกนิกแล้วก็ตากในโซลาร์โดมนะคะซึ่งมีความสะอาดพร้อมที่จะส่งออกไปต่างประเทศได้ ตรงนี้เนี่ย เพื่อที่จะให้เป็นแบรนด์ที่เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพและรักสิ่งแวดล้อมดังนั้นจึงได้มีการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์จากซองฟิล์ม metallized ซึ่งเป็นขยะของโลกอยู่ไปเนี่ยหลายร้อยปีก็ไม่ย่อยสลายมาเป็นฟิล์มบรรจุภัณฑ์พลาสติกชีวภาพที่สามารถย่อยสลายได้หมดแล้วก็ยังคงความอร่อยของกล้วยตากได้มากกว่า5เดือนค่ะ เราจะเห็นว่านวัตกรรมนี้สามารถที่จะยืดอายุผักผลไม้ทำให้เราพร้อมจะส่งออกผักผลไม้ที่มีรสชาติดีของเราให้มีคุณภาพที่ดีแล้วก็ส่งออกไปได้ไกลและอยู่ได้นานขึ้น สักวันหนึ่ง ทางทีมวิจัยคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและพวกท่าน เราจะร่วมมือกัน เพื่อที่จะใช้นวัตกรรมนี้ ในการที่จะส่งออกผักผลไม้ต่างๆให้ไปสู่ทั่วโลกได้ค่ะขอบคุณค่ะ